สวัสดีครับท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังทุกท่านครับมาทำการอัปเดตข่าววันนี้กันอีกเช่นเคยครับกับคุยสาระข่าวจริงกับช่อง YouTube HR Channel ช่องที่มีคุณภาพสาระข่าวสารที่เป็นประโยชน์ อัปเดตข่าวล่าสุดวันนี้นะครับวันจันทร์วันที่หนึ่งพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ทางกระทรวงการคลังเปิดให้ลงทะเบียนคนละครึ่งเฟสที่สามอีกรอบจำกัดจำนวนสิทธิ์ พบกันอีกเช่นเคยนะครับกับคุยสาระข่าวจริงกับช่อง YouTube HR Channel ช่องที่ให้ข่าวสารความรู้สาระดีๆที่เป็นประโยชน์เป็นกระแสสังคมปัจจุบันที่ประชาชนทั่วไปติดตามให้ความสนใจและที่สำคัญทันต่อสถานการณ์ล่าสุดปัจจุบันอย่างต่อเนื่อง อัปเดตข่าวล่าสุดวันนี้นะครับทางกระทรวงการคลังเตรียมเปิดลงทะเบียนคนละครึ่งเฟสที่สามรอบใหม่ วันที่หนึ่งพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่เป็นต้นไป ผ่านเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท คนละครึ่ง ดอท คอม รับเงินก้อนเดียว สี่พัน บาท เหลือสิทธิ์จำนวน หนึ่งจุดหนึ่ง แสนสิทธิ์เท่านั้น สำหรับรายละเอียดเพิ่มเติมมาติดตามรับชมต่อได้ภายในคลิปกันได้เลยนะครับและเพื่อเป็นกำลังใจในการจัดทำคลิปสรรหาข่าวสารที่เป็นประโยชน์ ในการจัดทำคลิปในครั้งต่อๆไป ก่อนติดตามรับชมรายละเอียดเพิ่มเติมอย่างไรนะครับช่วยกดติดตามตัวหนังสือสีแดงมุมขวาล่างที่มีคำว่าติดตามให้ด้วยนะครับหากชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์ส่งต่อได้เลยเช่นกันนะครับขอบคุณมากๆด้วยนะครับสำหรับการติดตามรับชมมาติดตามรับชมรายละเอียดเพิ่มเติมกันต่อได้เลยนะครับ สำหรับรายละเอียดเพิ่มเติม สำหรับโครงการคนละครึ่งเฟสที่สามเตรียมนำสิทธิ์ที่เหลือกว่า หนึ่งจุดหนึ่ง แสนสิทธิ์ มาเปิดให้ลงทะเบียนอีกครั้งในวันที่หนึ่งพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพื่อให้วงเงินสนับสนุนรัฐร่วมจ่ายทั้งสิ้น สี่พันห้าร้อย บาท เมื่อวานนี้วันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ทางด้านนายพรชัยธีระเวช ผู้อำนวยการสำนักเศรษฐกิจการคลังสสค ในฐานะโฆษกกระทรวงการคลังได้เปิดเผยว่า จากข้อมูลณวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมา มีผู้ที่ลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการคนละครึ่งเฟสที่สามเต็มจำนวน ยี่สิบแปด ล้านสิทธิ์แล้ว และกระทรวงการคลังได้ประมวลผู้ที่ลงทะเบียนไม่สำเร็จมีจำนวนทั้งสิ้น หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ คน ซึ่งจะนำสิทธิ์ที่เหลือดังกล่าวมาเปิดให้ประชาชนทั่วไปที่สนใจ ได้ทำการลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการคนละครึ่งเฟสที่สามอีกครั้งในวันจันทร์ที่หนึ่งพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จึงขอเรียนเชิญประชาชนที่ให้ความสนใจเข้าร่วมโครงการคนละครึ่งเฟสที่สามสมัครเข้าร่วมโครงการคนละครึ่งเฟสที่สามได้ตั้งแต่เวลา ศูนย์หกจุดศูนย์ศูนย์ น ไปจนถึง ยี่สิบสองจุดศูนย์ศูนย์ น ของทุกวัน จนกว่าจะครบ ยี่สิบแปด ล้านสิทธิ์ ผ่านเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท คนละครึ่ง ดอท คอม หรือผ่าน G-Wallet บนแอปพลิเคชันเป๋าตัง ซึ่งนอกจากนี้สำหรับประชาชนทั่วไปที่ได้เข้าร่วมโครงการคนละครึ่งเฟสที่สามอยู่แล้ว จะมีการเพิ่มวงเงินสนับสนุน รัฐร่วมจ่ายรอบที่สามจำนวน หนึ่งพันห้าร้อย บาทต่อคน ในวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งวงเงินสนับสนุนเพิ่มเติมดังกล่าว จะได้รับอัตโนมัติ และสำหรับผู้ที่เคยได้รับสิทธิ์โครงการคนละครึ่งตั้งแต่วันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จะได้รับวงเงินสนับสนุน รัฐร่วมจ่ายทั้งหมด เป็นก้อนเดียวเท่ากับ สี่พันห้าร้อย บาทต่อคน ทั้งนี้ประชาชนที่ให้ความสนใจ สามารถเข้าร่วมโครงการคนละครึ่งได้ ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นต้นไป และสามารถใช้จ่ายสิทธิ์ผ่านโครงการคนละครึ่งเฟสที่สามนี้ ได้จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้เท่านั้น ซึ่งขอให้ประชาชนที่ให้ความสนใจเข้าร่วมโครงการคนละครึ่ง เข้าสมัครผ่านเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท คนละครึ่ง ดอท คอม ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง พฤศจิกายนนี้ รีบหน่อยนะครับ อาจไม่แน่จะมีการสมัครเต็มสิทธิ์ ยี่สิบแปด ล้านสิทธิ์ ไม่เกินเที่ยงวันของวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายนก็เป็นไปได้ อย่างไรนะครับ รีบลงทะเบียนกันหน่อยนะครับ ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชม หากมีข่าวที่อัปเดต ทางช่องคุยสาระข่าวจริง จะมาทำการอัปเดตให้ฟังอย่างแน่นอนเลยนะครับ หากชื่นชอบคลิปนี้ อย่าลืมนะครับ กดติดตาม กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชม ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม หากมีข่าวที่เกี่ยวข้องอัปเดต ทางช่อง YouTube HR Channel จะมาทำการอัปเดตให้ฟังอีกรอบ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ชมต่อท่านผู้ฟัง ขอให้ติดตามข่าวสาร ความเคลื่อนไหว ทางช่อง YouTube HR Channel กันอย่างต่อเนื่องกันด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับ กดติดตามตัวหนังสือสีแดง ที่มีคำว่าติดตามมุมขวาล่างให้ด้วยนะครับ ซึ่งหากท่านกดติดตามตัวหนังสือสีแดง มุมขวาล่าง ท่านสามารถรับชมข่าวสาร ความเคลื่อนไหว ที่ทันต่อสถานการณ์ปัจจุบัน ของท่านทางช่อง YouTube HR Channel ได้ก่อนใคร อย่าลืมนะครับ กดติดตามตัวอักษร หรือตัวหนังสือสีแดง มุมขวาล่างที่เขียนคำว่าติดตามด้วยนะครับ และหากชื่นชอบคลิปนี้ กดไลค์กดแชร์ ส่งต่อให้กับเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ของท่านได้เลยเช่นกัน ขอบคุณมากๆเลยนะครับสำหรับการติดตามรับชม